ผมยกให้เกมเกมนี้เนี่ยเป็นสุดยอด Tower Defense ที่เคยเล่นมาเลยครับสำหรับ Bloons TD คือเกมเกมนี้ โอ้โห อยากจะขายเพื่อนๆมากมายก่ายกอง แต่เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ กับหลากหลายเรื่องราว หลากหลายความน่าสนใจกับ Tower Defense เกมนี้ที่ Community ต่างชาติเนี่ย ให้ความสนใจกันอย่างมากมายและล้นหลามนะ Fz SHOP ครบเครื่องเรื่อง Roblox อยากได้ Robux จัดไป อยากได้ game pass จัดไป อยากนอนอ้วนนอนสบายตื่นมาก็เก่งเลย Fz SHOP รับจบเรื่องเลโก้ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Bloons TD กันอีกเช่นเคยครับ อันนี้เป็น Bloons TD ภาคล่าสุดแล้วก็คือภาค หก นั่นเองนะครับ เกมเกมนี้เนี่ยมีบนมือถือและมีบน พี ซี อีกเช่นเดียวกัน เกมเกมนี้ผมได้มาฟรีนะครับ ซึ่งล่าสุดโชคดีมาก ๆ ที่ Epic Game Store เนี่ยเขาแจกมา แล้วจริง ๆ มันมีการลดราคาขายอยู่ใน Steam อยู่บ่อยครั้ง แล้วตอนนี้เนี่ยใน Play Store นะครับ พวกแอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยจะขายอยู่ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งค่อนข้างที่จะแพง แต่บอกเลยนะว่าระบบมันครบครันมาก ๆ ครับสำหรับเกมเกมนี้ มันเหมือน Anime Tower Defense ที่เรารู้จักกันเลย แล้วหนำซ้ำเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ระบบมันแบบเอื้อต่อผมมาก ๆ คือผมชอบทุกระบบในเกมเกมนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการระบบอัพ การออกแบบของลิงต่างๆ ที่เท่มาก ๆสำหรับสายแบบสายแฟนตาซีก็ชอบได้ สายทหารเนี่ยยิ่งสุดยอดเลย ถ้าใครไปเล่นเนี่ยจะสุดยอดมากๆ แล้วก็สายเวทมนต์แบบอย่างที่ผมบอกไปสายแฟนตาซีสายอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบที่เรารู้จักกันพวกฟาร์มเงินอ่าพวกสายกับดักหรือผู้ฝึกสัตว์อะไรอย่างนี้มันมากมายก่ายกองจริงๆ และเกมเกมนี้แถมยังมี skin ด้วย skin พวกตัวละครต่างๆ แถมยังมีฮีโร่ฮีโร่เกมเกมนี้คืออะไรฮีโร่ก็คือเหมือนเป็นตัวละครหลักๆ ที่เราเนี่ยจะเอามาเล่นกับทีมเราจัดกับทีมเรานะครับเนี่ยมันจะมีโอ้โหลิงแบบลิงพลังจิตนะผู้บัญชาการทัพเรือนี่ก็จะเป็นเหมือนสายแบบลิงลิงทหารนั่นแหละอ่าเห็นไหมมหาปุโรหิต อ่าผู้ถอดวิญญาณอ่าเนี่ยจะมีสาย summon สายอะไรเงี้ยซึ่งมันแล้วแต่เพื่อนๆเลยเว้ยเนี่ยแล้วจะมี skin ด้วย ซึ่ง skin ก็สามารถใช้เงินปลดล็อกได้ เท่มากๆ คือมันเท่ไปหมดเลยเว้ยเกมเกมนี้แล้วคือมันสนุกด้วย คือมันให้ความรู้สึกของ Tower Defense ที่ไม่มีมานานแล้วอะได้กับเกมนี้ แถมเกมเกมนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะเล่นแบบไหน คือคุณต้องการที่จะเล่นยากๆเลย คุณเป็นสายแบบ geek ๆเลย เป็นสายแบบเจาะลึกสาย hardcore Tower Defense คุณสามารถที่จะไปเลือกเล่นด่านหลังๆ ที่เล่นมาแล้วแล้วปลดล็อกมาแล้วอ่ะเนี่ย สามารถจะไปเลือกเล่นด่านยากได้เลย แล้วในด่านยากเนี่ยมันก็จะมี บังคับอีกว่าคุณจะเอา modifier อะไร อย่างเช่นแบบว่าลิงเวทมนต์เท่านั้นนะรอบนี้เพิ่มพลังชีวิตโมแอปเป็น สอง เท่าก็คือพวกแบบ เกมนี้มันเป็นลิงเจาะบอลลูนเนาะซึ่งสิ่งที่เราจะต้องสู้ด้วยก็คือบอลลูนต่างๆ หรือว่าอากาศยานที่มันบินมาแล้วเราต้องกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเกมออนไลน์ด้วยนะ คือซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะได้เล่นคนเดียว คือมันสามารถที่จะเล่นโซเชียลมีเดียกับคนที่เล่นเกมเกมนี้ได้อยู่ด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าใน community ต่างชาติ หรือว่าเพื่อนๆที่เขาเล่นอยู่ต่างประเทศเนี่ยเกมเกมนี้ค่อนข้างที่จะดังและ popular มากๆ ทั้งในแง่ของคนดู แล้วก็ในแง่ของผู้เล่นด้วยกันเอง นะครับ แถมระบบต่างๆเนี่ยมันมีหลากหลายโหมดให้เล่นมาก อันนี้จะเป็นโหมดที่น่าจะใหม่แล้วก็ฮอตฮิตที่สุดตอนนี้สำหรับสายผู้เล่นแบบเนี่ย ลงอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมีผู้เล่นมากมายก่ายกองอยู่เลยครับ อันนี้จะเป็นการสู้กับบอสนะครับอืม boss rush อะไรอย่างเงี้ยมีโหมดอีเวนต์การแข่งขันนะก็คือทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็มันจะมีระบบให้อัพด้วยนะครับ คือเป็นพวกพลังต่างๆเนี่ยเป็น skill กดใช้เฉกเช่นเดียวกับพวก TDX หรือ ที ดี เอส นะครับ ที่มันจะมีแบบกดใช้แล้วอันนี้จะมาช่วยอันนั้นจะมาช่วยอะไรเงี้ยสามารถที่จะซื้อไปช่วยเราเล่นได้ แล้วก็จะมีเหมือน Skill Tree Skill Tree คือใครเคยเล่น Anime Last Stand น่าจะรู้จัก Skill Tree ก็คือเนี่ยอัพความสามารถของลิงที่เราเล่นบ่อยๆ คือเราเล่นเป็นลิงสายไหนอ่ะเราก็ควรจะอัพไปสายนั้นเยอะๆนะครับ ซึ่งความเก่งของแต่ละสายมันก็ไม่เหมือนกัน เพราะเกมเกมนี้เนี่ยยิ่งคุณใช้ลิงตัวไหนเนี่ยคุณจะยิ่งปลดล็อกความสามารถของเขาได้ ถ้าคุณเป็นคนแบบว่าเบียวลิงทหารเนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถปลดล็อกอะไรเทพๆข้างหลังได้อ่ะอย่างเช่นอ่าสายบนเนี่ยจะเป็นสายแบบว่า ยิงแบบสกัดกั้นไอ้พวกแบบท่าอากาศยานที่มันลอยอยู่บนฟ้านะครับ สายนี้จะเป็นสายแบบลิงเสบียงทางอากาศเป็นเหมือนแบบหน่วยทหารที่แบบ support นะครับจะมีเงินตกลงมาหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นสายแบบทหารภาคพื้น Rifle Full Auto เดี๋ยวผมจะลองอัพอันนี้ให้ดูผู้พิทักษ์ยอดฝีมือ เห็นไหมอ่าเป็นแบบทหารภาคพื้นอันสุดท้ายนี่คือขั้นสุดท้ายแล้ว ซึ่งการอัปเดตอะไรพวกนี้คือการเล่นซ้ำๆครับ การที่คุณจะต้องเล่นซ้ำๆนะมันถึงจะมาปลดอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณไม่ใช้ลิงตัวนั้นเลย มันก็จะไม่สามารถปลดได้แบบนี้เลยเห็นไหมผมต้องเอาลิงเรือดำน้ำไปเล่นซ้ำๆก่อน หรือลิงโจรสลัดเนี่ยไปเล่นซ้ำๆก่อน เขาก็จะได้ เอ็กซ์ พี มา เป็นระบบที่น่าสนใจมากๆนะ นี่ อันนี้เป็น ลิงแบบสายแฟนตาซีนิดนึงเวทมนต์นะครับ จะมีสายเป็นแกนดาร์ฟนะ แล้วก็เป็นสายแบบว่า Necromancer สาย summon แล้วก็ตรวจสอบพวกแบบอ่า unit ที่มันหายตัวเกมเกมนี้จะมี unit หายตัวนะอ่าผมปลดล็อกไปหมดเลย ซึ่งถ้าใครอยากรู้อันสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเอง แล้วถ้ามีโอกาสได้เล่นเนี่ยมันก็จะตื่นเต้นมากๆ คือผมจะเล่นวันนี้จะเล่นแบบสบายๆชิวๆให้เพื่อนดูระบบก่อนแล้วกัน นี่เห็นไหมมันก็จะมีง่ายปานกลางยากมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากเล่นแบบไหนเลย ถ้ายากมันก็จะ แปดสิบ wave ถ้าง่ายมันก็จะลด wave ลงมานะครับอืมผมจะเล่นง่ายก่อนแล้วกันมันจะแค่ สี่สิบ wave เท่านั้นนะ ความเจ๋งของเกมเกมนี้ก็คือคุณสามารถที่จะเห็นได้ว่าลิงแต่ละตัว อันนี้คือลิงตัวแรก ลิงลูกดอกอืมนี่นี่เกมมันก็มีคูณสองคูณสามคูณสี่เหมือนเลย ผมบอกเลยมันเหมือนเลยครับ แต่สุดยอดกว่าคือไม่ผิดลิขสิทธิ์สองคือลิงอะไรต่างๆนานาเท่โคตรบอกเลยเท่โคตรนี่ลิงลูกดอกลิงลูกดอกก็จะมีสามสายเหมือนกัน ซึ่งเกมเกมนี้ถ้าคุณอัพไปสองสายแล้วเนี่ยไอสายที่สามคุณจะไม่สามารถเล่นได้ คือคุณจำเป็นที่จะต้อง combo สองสายเท่านั้น เดี๋ยวผมลองเอาดูอ่าตอนนี้ผมจะลองเล่นลิงแบบว่าปาไวๆแล้วกันนะครับ เป็นแบบตีเร็ว เราจะเอายิงเร็วก่อนเลยเห็นไหมนี่มันก็จะมีพวกอะไรต่างๆนานาเสริมเข้ามาที่ลิงแล้วมันแปลงร่างจริงผมชอบแบบนี้มากเลย ผมยังไม่ค่อยเห็นแนวที่อนิเมะมันทำแบบนี้เลยนะครับ นี่โอ้โหอันนี้เป็นไงยิงสามนัดเป็นไงใส่หมวกแบบลิงจิกโกลิงแบบปาดเปรียวนิดนึง อันนี้แบบลิงวิสัยไกล วิสัยไกลนี่คืออัพแล้วจะสามารถมองเห็นไอ้ที่มันหายตัวได้ นี่เห็นไหมจะเป็นแบบที่คาดมือ อันนี้มันเป็น basic นะลิงแรก แต่บอกเลยนะว่าลิง basic เนี่ยมันมีความสามารถครบทุกอัน ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของเกมเกมนี้นะครับ นี่อ่ะพอผมอัพไปอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็ต้องเลือกนะครับว่าจะอัพสายแรกหรือสายอะไร อยากให้ตีไกลและตีเร็ว หรืออยากให้ตีแรงและยิงเร็ว ผมเอายิงเลยิงแรงและยิงเร็วแล้วกันนะ เห็นไหมแล้วเราจะอัพได้แค่นี้ แล้วสายหลักๆที่เราจะเล่นได้ก็จะเหลือแค่สายเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อนี้ผมขอเป็น ยิงแรงและยิงไกลแล้วกันอ่านี่เห็นไหมแล้วก็ต้องเลือกครับว่าจะเอาแบบยิงแรงไปเลย หรือว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความสามารถอัพต่อไปเนี่ยจะสามารถโจมตีลูกโป่งเพิ่มได้อีกสองลูกต่อนัด ก็คือการโจมตีครั้งเดียวมันจะทำให้ลูกโป่งหายไปสองอันอ่าความสามารถต่างๆนานามันจะบอกหมดเลยนะ นี่นี่เห็นไหมอ่าอันนี้สายแรกเป็น Juggernaut โอ้โหกลายเป็นลิงแบบเคลี้ยงเคลี้ยงลูกตุ้มหนามอ่าอันนี้จะเป็นแบบแฟนคลับ Super Monkey คือกลายเป็นลิงที่เป็นแฟนคลับของฮีโร่ก็คือเป็นอ่า Super Monkey คือตัวนี้นี่ที่ผมเคยเอาให้ดูเห็นไหมแฟนคลับ Super Monkey แล้วก็ไอสายที่สามเนี่ยจะเป็นสายแบบว่านี่ลิงหน้าไม้ลิงตาเหี่ยวลิงมีฮอกไม่ใช่ลิงฮอกอายมีฮอกอะไรลิงฮอกอายวันนี้ผมจะมีลิงฮอกอายแล้วกันเดี๋ยวเราสร้างสามตัวให้สามตัวนี้จัดการเลยกันเพราะว่าจริงๆสามตัวนี้เนี่ยในโหมด Easy เนี่ยมันครบจบทุกอย่างแล้วอัพไปเลยอันนี้ผมขอเป็นแรงและเร็วแล้วกันนะอันนี้เร็วและแรงอันนี้เป็น ยิงไกลและแรงคือบอกเลยนะมาดูแบบนี้แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปเล่นเองนะแล้วก็มีโอกาสที่แบบได้เล่นเกมเกมนี้ ผมแนะนำเลยสำหรับชาว TD นะมันตื่นเต้นมากคือตอนที่มันแบบกัน รัวๆอะไรเงี้ยมันโคตรมันเลยทุกคนมันมากเห็นภาพแบบนี้คือมันแบบมันมากๆเกมนี้ คือมันให้ความรู้สึกของการเล่น TD ที่ผมไม่ได้เล่นนานอีกแล้วอะเกมเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราอัพนี่กันอันนี้เป็นการอ่าตัวตังนะเออตัวตังนี่เป็นการให้กล้วยเป็นต้นกล้วยฟาร์มกล้วยนะครับซึ่งฟาร์มกล้วยมันก็จะฟาร์มอย่างนี้แต่เพิ่มเพิ่มผลผลิตคือมันจะให้กล้วยออกมาอย่างนี้เห็นไหมกล้วยมันกระเด็นออกมาข้างนอกครับถ้าไม่เก็บกล้วยเสียเราไม่ได้ตังค์นะอ่านี่คือกิมมิคของมันซึ่งสายแต่ละสายมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างสายล่างไอ้สายตรงกลางเนี่ยเป็นสายธนาคารนะครับนี่เป็นสายธนาคารกล้วยลิงกล้วยอ่ามีแบบกู้ยืมได้ด้วยกู้เงินก่อนเอามาใช้ก่อนสายบนจะเป็นการแบบวิจัยกล้วยก็คือผลิตกล้วยออกมาแบบไม่หยุดหย่อนสายล่างจะเป็นเหมือนแบบว่าได้รับกองเงินในทุกรอบและทำให้เรือพ่อค้ามีรายรับเพิ่มขึ้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เรือพ่อค้าคือสามารถเอาไปเล่นกับพวกสายโจรสลัดได้นะครับสายล่างเนี่ยอืมสายแบบเรือโจรสลัดนะเพราะโจรสลัดมันจะมีอันนี้นี่ กลายเป็นเนี่ยคนค้าขายนะครับเป็นเรือพ่อค้านะอ่าเห็นไหมคือมันมี combo กันเต็มไปหมดเลยลิงมังกี้เห็นไหมจะแพงมากเพราะว่าสายลิงมังกี้อันเนี้ยถ้าคุณได้อัพได้ตัวมันจะเก่งครับมันจะเปลี่ยนลิงลูกดอกที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดสิบตัวรวมตัวเองให้กลายเป็น super monkey นานสิบห้าวินาทีซึ่ง skill นี้มันเทพมากอ้าวอันนี้คือ unit ที่จะต้องเจาะนะซึ่งลิงธรรมดาไม่สามารถเจาะได้เราจะต้องเอาลิงอันนี้มาเจาะนะครับนี่เห็นไหม ต้องเอาลิง Juggernaut มานะครับไม่งั้นจะไม่สามารถกำจัดลูกเหล็กได้หรือแบบว่าลูกโป่งตะกั่วนะครับอืมเพราะว่ามันแรงมากๆไงมันเลยสามารถที่จะเคลียร์ลูกโป่งตะกั่วได้เห็นไหมคือเกมมันต้องวางแผนนิดนึงคือถ้าเล่นจนชินแล้วมันก็จะรู้แหละว่ามันมีอะไรบ้างผมจะอัพ Ultra Juggernaut ละกันปลดล็อกครั้งแรกผมก็เพิ่งเคยเห็น โคตรเท่เลยนะอ่าเนี่ยระเบิดโหมดลูกลูกตะกั่ว แล้วก็ไอ้พวก บอลลูนหายตัวชิวๆเพราะว่าเรามีตรวจสอบแล้วนี่มันสามารถดูตรงนี้ได้ว่า ตัวละครของเรามันตรวจสอบพวกลูกโป่งหายตัวหรือเปล่า อ่าอัพกล้วยไปครับอัพกล้วยนี่เห็นไหมหายตัวอันนี้ไอ้พวกแบบลูกโป่งลายพรางนะไอ้พวกนี้จะตีไม่ได้จะตีได้แค่แบบว่านี่เห็นไหมอันนี้สายอัพถูกก็จริงแต่ว่ามันมีประโยชน์เนี่ยเนี่ยลิงตาเหี่ยว เซียนหน้าไม้ยิงเร็วมากและทำลายลูกโป่งเกือบทุกชนิดได้สบายโอ้โหเซียนหน้าไม้นะอ๋อนี่เซียนหน้าไม้อัพแล้วเชี่ยโคตรเท่ อันนี้จะ โจมตีเร็วขึ้นและทุก สองสาม นัดจะยิงกระสุนติด critical อันทรงพลังทำ damage รุนแรงขึ้นมากๆ ตื่นเต้นมาก คือทุกอันที่คุณอัพหรือทุกอันที่คุณเล่นอ่ะ คุณจะตื่นเต้นหมดเลยเว้ยสามสายนี้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ เกมมันเหมือนแบบเหมือนเป็นเกม arcade เล่นเป็นตาตาไปนะ จริงๆไม่ใช่นะ เป็นเกมเหมือน live service เลย ก็คือเหมือนคุณยิ่ง build user ของคุณมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะมีของเล่นมากกว่าคนอื่นมากขึ้นเท่านั้นครับ นี่แฟนคลับ Super Monkey นี่แล้วมันจะมี skill กดนะ เดี๋ยวผมลองเอาไอ้นี่มาวางปึ้ง วางมาปึ้งเห็นไหมเกมมันวางได้ไม่มี limit เลยนะ พวก unit อะแต่แค่คุณต้องบริหารเงินในการอัพ นี่โมแอปมาแล้วตัวบิน จบแล้ว ยังไม่ทันกด skill เลยจะประมาณนี้เลยครับสำหรับเกม Bloons TD หลังจากนี้ผมจะอัดคลิปเกมเกมนี้มาให้ดูเรื่อยๆ เพราะเป็นเกมที่สนุกมากจริงๆ ซึ่งช่วงนี้ในช่องของผมก็จะมีเกมหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกม Life Simulator เกมอื่นอะไรต่างๆ นานาที่น่าสนใจกับเพื่อนๆ ที่อาจจะไม่เคยเล่นเกมที่ผมเล่น ก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า ใครอยากดูคลิปเกมลิงอีกก็คอมเมนต์มาบอกนะว่าเกมลิงสุดยอด วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย